สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงเสาร์วันอังคารที่ยี่เป็นว่าวันที่9นะพี่น้องนะวันที่9 เม.ย. 2567พี่น้องมื้อนี้อากาศตะเช้าเย็นเย็นพี่น้องหนาวลมวีวีคือยามหนาวนี่พี่น้องแต่ว่าเย็นสบายแต่ว่าสายมาบ่ฮู้มันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องก็ฝากเตือน แฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลเฮาเนาะพี่น้องเนาะอยู่แดดอย่าอยู่นานเด้อพี่น้องเด้อเข้าห่มฟ้าวเข้าห่มกินน้ำหลายๆยามนี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนเป็น heat stroke ได้นี่ข่าวมีข่าวบ่อยๆพี่น้องเนาะอันตรายเนาะก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาก็ฟ้าวเข้าห่มเข้าเงานำเด้อพี่น้องเด้ออ้าว ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลเฮาเนาะพี่น้องเนาะกำลังจะก้าวเข้าสู่50,000 sub 50,000ยอดผู้ติดตามให้ถึงเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ฟ้าวเด้อพี่น้องถ่ายคลิปเดียวมีคลิปเดียวเด้อพี่น้องซอยแชร์กันหลายๆให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อคลิปเดียวเบิ่งกันหลายๆแล้วก็แชร์กันให้นำหลายๆแน่พี่น้องไปพายางเป็นลายตัวไปเลยมาเบิ่งควายงามพี่น้องพี่นะ พ่อเบี้ยวของพ่อเบี้ยวบ่นี่งามๆสวัสดีครับบ่โอ้นี่บ่ โอ้ขออนุญาตนี่ครับผม มาเบิ่งลูกชายพี่น้องลูกชายหล่อลูกชายงามพี่น้องงามงามสีขาวจอนพ่อนพี่น้องสีออกงามหล่อคักพี่น้องลูกมีเรามีก่อแน่นอนนั่นแม่เพิ่นพี่น้องวงเขาแม่เพิ่นงามงามพี่น้องเขาเพิ่นเขากว้างเขาใหญ่เขางาม สูงได้อยู่135ได้เนาะแม่เพิ่น100สูง40 103 135ได้เขาพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นเขาใหญ่เขางามลูกชายงามพี่น้องลูกชายเบิ่มบ่ฮึ เบิ่มพันล้านได้ลูกชายเพิ่นแข้งขาดีดีและแข้งขาใหญ่พี่น้องเบิ่งติล่ะงามผมว่าเบิดสนามนี่เพิ่นนี่รอกว่าหมู่พี่น้องรออีหลีเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าชัดๆพี่น้องรอคักสีสันว่าแม่นบ่เกือกขี้ตมจักเทื่อขวัญมงคลมีพร้อมพี่น้องเบิ่งขวัญมงคลเพิ่นอุ้ยสุดยอดสุดยอดแข้งขา แม่ลูกลูกชายงาม แม่บ่ได้ผสมเด้เนาะยังอยู่พี่น้องเอาไปผสมเอาใส่พอดังๆเพราะว่าการจ่ายลูกเพิ่นรับประกันการจ่ายลูกนี่งามอีหลีพี่น้องเปิดไว้47เด้พี่น้องเปิดไว้47ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาต่อรองอยากได้ลูกชายงามเอาไปเป็นพอคอกพอค่ายอนาคตเลยเด้อพี่น้องตัวนี้มันรอ ฟ้าวโทรมา47เพิ่นเปิดไว้ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม093 549 9350ห้อยเคน ร้อยเอ็ดเนาะร้อยเอ็ดห้อยเคนร้อยเอ็ดเพิ่นได้มาอุ้ยพี่น้องสนใจฟ้าวโทรมางามอีหลีพี่น้องขอบคุณหลายๆมัน อุ้ยงามอีหลีของเพิ่นอ่ะ มาเบิ่งพี่น้องย่างต่อมันหมานเด้อครับผม อันนี้ของผู้ใดน้อสมางามติพี่ของผู้ใดคือนี่ โอ้นี่บ่ของป๋าเบี้ยวเพิ่นไปใส่ละป๋าเบี้ยวเพิ่นไปใส่ละเพิ่นย่างหนี ลูกสาวงามเด้อของป๋าเบี้ยวก็ได้ เท่าใดเพิ่นเปิดไว้เท่าใด
เปิดไว้55,000
55ลูกสาวงามงามเนาะลูกสาวงามแม่ซ้ำหนึ่งนี่พี่น้องแต่ว่าลูกสาวงามของพ่อเบี้ยว ร้อยเอ็ดเท่าพี่น้องเนี่ยของพ่อเบี้ยวเพิ่นได้มาลูกสาวงามครับพี่น้อง ลูกสาวแดงจึ้งครึ่งแม่นี่สุดยอดเลยแม่สูง135ได้แม่งามแม่งามเบิ่งนมงามพี่น้องนมเพิ่นงามลูกสาวงามครับพี่น้องอุ้ย55เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยลูกสาวงามครับ หลักทายของพ่อเบี้ยวพ่อเบี้ยวเพิ่นยางหนีขออนุญาตเบอร์โทรหอยเคนเลยเอาเลยเอาขออนุญาต093 549 9350พี่น้องแม่ลูกลูกสาวงามอันนี้พันลูกไส้งามพี่น้องเอ้ยอันนี้ลูกสาวพันงามเนาะลูกสาวงามอีหลีเนี่ยพูดนะพูดนะโอ้ยพี่น้อง55กับ47เนาะโอเคใส่เบอร์นี่ได้เลยพี่น้องต่อรองได้ทั้งสองขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้องฟ้าวอีหลีได้พี่น้องมานี่ อันลูกไส้ผู้ใดเนาะนี่ นี่บ่แม่มันโอ้ยเบิ่งลูกไส้หน่อยพี่น้องเบิ่งอ่ะน้อยๆอยู่ลูกไส้เพิ่นพี่น้องได้ประมาณอาทิตย์นึงโอ้ยขนยังเหลืองๆเปิดเท่าไหร่คมนี่29เท่านี้พี่น้องเพิ่นว่าแม่ลูกลูกไส้งาม29เพิ่นเปิดไว้พี่น้องขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับผม
099
099 610 4710ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมา29เพิ่นเปิดไว้2ตัวแม่ลูกลูกไส้งามพี่น้อง ต่อรองได้บักหลายเพิ่นว่าเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมาเด้ออ่ะต่อเอา ควายเตี้ยผู้ใดเนาะพี่น้องควายเตี้ยพี่น้องพูดนะ นี่ก็เขาเล่พี่น้องเบิ่งเขาเล่ <laughs> ควายเล่ผู้ใดเนาะนี่เขางามแต่เนาะ เขาเล่ดีอันนี้ควายแคะเด้นี่พี่น้องควายแคะบักผู้น้อยควายแคะอันนั้นแม่เล่เบิ่งเขาควายเขาควายงามก่อนพี่น้องเขาเล่ของผู้ใดเนาะตัวนี้พี่น้องเบิ่งเขางามเขาควายงามพี่น้อง อ้าวมันของล่ะอีหละมาของคักของแน่เขากับของแห่งของของผู้ใดล่ะฟ้ามาปลด มันคือมาของคักเสีย มาเบิ่งพ่อเสงพ่อเสงเทวดาสนามได้มาจังไดครับขออนุญาตครับผม
วางเลยครับ
ได้จังไดมา
ฮะ
แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูก
แม่ลูกลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกสาวลูกชาย
ลูกสาวลูกชายลูกชายว่าสั่นลูกชายบ่
แม่น
ลูกชายพี่น้องสีดอกเล่างามๆหน้าตาตนโตแม่เพิ่นเขาวงเดือนบ่ทันท้องเด้เนาะ
ท้องแล้ว
เฮ้ยท้องแล้วพี่น้องท้องแล้วท้องอ่างดีๆควายเพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นสูง135บวกได้ลูกชายงามแม่ท้องแล้วเปิดเท่าไหร่ครับผม เปิดไว้เท่าไหร่พ่อเสงเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
30,000 1,500
30,000 กับ 1,500 31,000 กับ 500 2ตัว3หัวใจของพ่อเสง เทวดาสนามขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
086
086
053
053
7817
7817พี่น้องผู้ใดสนใจฝ้าวโทรมา30,000 กับ
อ่านพอเพียงให้เจ้าบาทก็ไม่ผมเนี่ยนี่
1,500 อ้าว ขอบคุณหลายๆมานครับผมอันนี้ควายชุดใหญ่เลยพี่น้องควายชุดใหญ่เลยเนาะนี่เนาะขออนุญาตครับผมแม่ลูก3ตัวบ่ แม่นกันบ่ แม่ลูก3ตัวเขาเอิ้นว่าชุดใหญ่พี่น้อง ให้ลูกปีละตัวนี่ลูกสาวใหญ่เพิ่นพี่น้องอันนั้นก็ลูกสาวเด้เนาะ ลูกสาวเบิดพี่น้องแสดงว่าการจ่ายลูกของงัวควายแม่นี่ ดีล่ะเขาเอิ่นว่าค้ำคูณได้ลูกสาวเบิดสุตัวนี้ลูกสาวใหญ่เพิ่นพี่น้องโตบักใหญ่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องพูดอะโตบักใหญ่งามสีสันดีสูงได้เกือบ130 127บวกแน่นอนความสูงเพิ่นลูกสาวใหญ่เด้อพี่น้องจักหน่อยก็ผสมแล้วพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นเครื่องเพิ่นอ่ะลูกสาวน้อยงามๆพี่น้องลูกสาวน้อยก็งามนั่นเบิ่งลูกสาวน้อยเพิ่นงามพี่น้องกำลังกินนมอยู่ลูกสาวน้อยเพิ่นงามพี่น้องลูกสาวน้อยงามลูกสาวใหญ่ก็งามแม่จ่ายลูกสุดยอดพี่น้องดีบ่ดีเพิ่นกำลังสิเป็นสัตว์อีกล่ะ เปิดไว้จังไดชุดนี้
45,000ครับ
45 3ตัวพี่น้อง3ตัว45เห็นโตแล้วเด้พี่น้อง3ตัวตัวแม่เบิดสู่ตัวพี่น้องลูกน้อยลูกใหญ่แม่ใหญ่45เพิ่นเปิดไว้โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
088
088
111
111
0342
0342เพิ่นมาจากไส อุบลเพิ่นมาจากอุบล3ตัว45ผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาต่อรองครับผมขอบคุณหลายๆหมานครับผม เอ้ยหอยพรศักดิ์ไปหาหอยแตะไปหาหอยแตะพี่น้องบุ้ย โอ้ยเพิ่นกำลังต่อรองลูกสาวก็งามหอยพรศักดิ์แต่ว่าเพิ่นกำลังยากอยู่เพิ่นกำลังยากอยู่เบิ่งพอแตะ คนกำลังหุ่มครับสวัสดีครับ
เอามา อาจารย์ครับ
ได้จังไดมา
ไล่ทบเบิดสาม
3 ตัว เทิกเบิดทั้ง3ว่าซั่น
ขายแล้วก็มีบ่ท่านขายก็ยัง
ขายแล้วก็มี โตขายเอาโตบ่ทันขายยังอยู่
อยู่สาม
<laughs> ตัวใดนั่นกำลังอันนี้เขาอยู่เท่าใดน่ะ
เขานั่น
<laughs> 10,000 กับ
19,000 รอดสองให้เพิ่นล่ะ
9,000 โอ้รอดสองเพิ่นแล้ว19,000ว่าซั่นเพิ่นว่า
แมน
นี่เด้
ตัว
โอ้
นี้สาวนะเพิ่นซะ500 12,500
โอ้2500 12,500 12,500
จังตัวเขาถ้าโฆษณาอยู่ คือไปต่อ
<laughs> เท่าไหร่นั่น
ตัวนี้สาว24,000
24
อยาก
12,500
ครับ
19
แมน 19,000 ถูกต้องครับอาจารย์
ซื่อๆโอ้ 3ตัว
พอจะแต่ค่อยถือ
มีแต่สายควายถือมีแต่สายเนื้อเอาขออนุญาตเบอร์โทร
แมน ขายอย่างเดียว086
086
257
257
8413
8413
พอจะแต่ค่อยถือแล้วเสียงเด้อ
<laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมเอา
ครับหมัน มาตัวบัดมาตัว
นี่ นายห้อยจากบ้านสาพื้อ
โอ้ย
เสียเวทห้อยแตะพ่อเสียงผันอยู่ไก่แน่ขั้นสั่นเอามันคู่กันแล้ว <laughs> มันอยู่ไก่จังหน่อยอ่ะมันหมานเด้อเสียเวทมันหมานครับผมพ่อแตนหมานครับผมครับผมครับครับผมครับ
ทั่วเทพบุตรตลาดเนาะ
ครับผม
ประเทศตลาดสนามน่ะ เจ๋ง
<laughs>
ซื้อไว้กูเนี่ย
ซื้อควายกูเนี่ย พ่อเสงกับขายบอก <laughs> ห้อยพรศักดิ์ได้มาชุดบักใหญ่ หลายโตหลายโตแห้งห้อยพรศักดิ์อัน ไล่อะไรจังไดห้อยพรศักดิ์ ตัวนี้เท่าไหร่
32ครับ
3โอ้โคมนี่โอ้โคมนี่32โคมนั่นเด้49แม่ได้นั่นแม่งามงามผมเบิ่งน่ะ ผมทายแล้วเพิ่งหันนี่49ผมกำลังว่าสิมาถามราคาลูกสาวงามครับพี่น้องผมเบิ่งแล้วเป็นตอนซ่อนลูกสาว49เบิ่งแม่เพิ่นท้องอ้างล่างพี่น้องโอ้ยลูกเบิ่มพันล้านเพิ่นว่าแต่ว่าลูกสาวงามแม่ก็ท้องแล้ว49ในราคาแม่ท้องพร้อมลูกสาวงามพี่น้องนี่ลูกสาวงามงามผมทายทำให้เบิ่งมึงหันนี่49โอ้ยพี่น้อง เป็นตาต่อรอง <laughs> มันมาหมุน <laughs> โอ้ยบักหลาเอ้ยมาหมุนเขามันมาอาศัยมันมาเพิงมาผ้าห้อยพรศักดิ์ ขออนุญาตเบอร์โทรห้อยพรศักดิ์
08ครับ
08
07
07
60
60
2795ครับ
2795 49แม่ลูกลูกสาวงามแล้วก็แม่ท้องพร้อมพี่น้อง แม่เพิ่นสูงประมาณ130ได้พี่น้อง30บวกเลยล่ะเพิ่นว่าโคมบักใหญ่นั่นโคมใหญ่นั่น เท่าไหร่คือ
32
32เท่านี้พี่น้องโคมใหญ่เอ้าขอบคุณหลายๆมันมาห้อยพรศักดิ์มื้อนี้ถ่ายทำเร็วพี่น้องขออนุญาตขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ่ายทำเร็วมีภารกิจสิไป ทางไกลพี่น้องเดินทางไกลก็เลยถ่ายทำให้เร็วเนี่ย อันพระเอกเฮาได้จังได๋มาสายเนื้อ สายเนื้อทั้งสองนี่พี่น้องกันหาชาลีสองตัวไล่ละจังไดห้อยกอบ
คู่นี่23,500
23,500 สองตัว23,500 สองตัวย่ำอีกพี่น้อง อุ้ยมาคือได้ทอกันแต่คนละสี หน้าตารอคือเขาของห้อยกอบบ้านสะพือเฮาได้มา23,500แม่นบ่หรือว่าผิดบ่ผิดโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรพระเอกเฮา
092
092
890
890
1564
1564พี่น้องผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาบักปูน้อย2ตัวของห้อยกอบ 23,500 ใส่กันเป็นโคมเลยเนาะห้อยกอบเนาะเอาไปนำกันเพิ่นว่า มันถือกัน2ตัวนี่ <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆมาเด้อ มาเบิ่งบาทนี่สวัสดีครับได้พระเอกมาได้พระเอกมาได้พอพันมา อุ้ยสีสันฮะ
หนุ่มรอเลย
หนุ่มรอเลย พอเล็กพ่นท้องได้หนุ่มรอมาพี่น้องแข้งขาหน้าตาโตนโตเนาะสีดอกเหล้างามขาดีเนาะขางามบักพร้าวดีพี่น้อง อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลยสูงสูงเนาะ สูง130 133ได้ประมาณเบิ่งตนโตเพิ่นยาวอีหลีอุ้ยงาม มันล่ะบ่เอาของพ่อเล็กบ่ <laughs> สนใจนะพ่อเล็ก
133นี่
33บ่เปิดไว้
บ่แม่น
โอ้เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดมาแพงอาจารย์
เท่าไหร่
เปิดในไซส์ใหม่เลย
เท่าไหร่
เศร้าหาครับ
เศร้าหาเพิ่นเปิดไว้25เนี่ยห้อยยุ่ยสิกลับมาเบิ่งละบาดนี้ <laughs> เศร้าหาว่าซั่นสนใจล่ะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรพ่อเล็ก
ลูกสร้างอุดรมาเลยครับ
ลูกสร้างอุดรเพิ่นเด้เพิ่นว่าลูกสร้างอุดรพี่น้อง ขออนุญาตเบอร์โทร
083
083
805
805
6256
6256เศร้าหาเด้พี่น้องผู้ใดสนใจฝ้าวโทรมาต่อรอง ไฟอันสายใหม่ครับเพิ่นว่า25ลูกช้างอุดรโตบักใหญ่หนุ่มรอของหอยเล็กได้มาเอาขอบคุณหลายๆมันพ่อเล็กครับผมย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งย่างต่ออีกทางหนึ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักเด้พี่น้องอุ้ยพี่น้องคึกคักแฮงพุ่นเนาะ คนมาซื้อมาขายหลายพี่น้อง สิไปทางไหนเนาะเอามื้อนี้อ่ะมื้อนี้ฟ้าวซะเด้อพี่น้องอ่ะฟ้าวขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะถ่ายลางเทื่ออาจจะบ่ละเอียดพอสอบถามเพิ่มเติมเอาเด้อพี่น้องเด้อสอบถามเพิ่มเติมกับนายฮ้อยเอาบ้านสมหวังชาแนลเฮา มีภารกิจต้องไปเดินทางไกลตาเช้าเลยพี่น้องหาอยู่พ่อใหญ่ศรีถ่าอยู่บ้านต้องฟ้าวไปเนาะพี่น้องเนาะ มันพากันมันกันแล้วบ่ฮ้อยเทียมได้จังได๋มา
บ่มันครับ
มีแม่สาวนี่บ่แม่นบ่ของฮ้อยเทียมหรือตัวใด เท่าใดตัวนี้ ตัวนี้เปิดเท่าใด
ตัวคุณครับตัวคุณ
โอ้ห่วย
ตัวนี้กล้วยหัวหน้าเป็นคนตัว
โอ้บ่ อันตัวนี้ก็บ่แม่นโอ้บ่แม่นอันของฮ้อยเทียมแม่สาวน้อยบ่โอ้บักเถิกบักเถิกฮ้อยเทียมฮ้อยเทียมเปิดเท่าใด
15,500ครับ
15,500พี่น้องบักเถิกหน่อย 15,500 สายพัฒนาเอาพัฒนาต่อ 15,500 พี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรฮ้อยเทียม
063
063 057
057 1821
1821ฮ้อยเทียมบ้านดอนเผิงศรีใหม่ได้มาฝากพี่ตอนน้อง1500อ๋อโทษเว้าผิดอีกแล้ว 15,000 เนาะ มันมาเด้อขอบคุณหลายๆอันนี้ผู้หรือแม่ ผู้เนาะ อันผู้งามอีก ขออนุญาตลูก งามเด้อพี่น้องตัวนี้เพิ่นต้นโตดีดีพี่น้องพูดนะต้นโตดีท้ายดีหุ่นดีงามพี่น้องแข้งขาดีสีดีสีสันดีดีพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับนี่32เพิ่นเปิดไว้ลูกชายผู้ใด คืองามแต่ต้นโตดีดีเบิ่งรอคักได้พี่น้องสีสันหน้าหมอท้องชัดเจนลูกมีเรามีก่อผมว่าเนาะแข้งขาก็ดี33ลูกเบิ่มพันล้านเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจาก ไส พนาอำเภอพนาอุบลราชอำนาจเจริญพี่น้องหน้าหมอท้องอุ้ยพี่น้องแข้งขาตนโตสีสันอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยสีดอกเหล้างามๆขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ให้เพิ่นเบิ่งข้าวเดียว อันมันงามเป็นตาต่อร่องเป็นตาว้ายว้ายฟัง โอ้นี่เอา 093 629 4083พี่น้องผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาต่อแล้วล่มจนได้โอ้ยควายหน่อยๆนึงก็ได้เอาโทรศัพท์เพิ่นเนี่ย ผู้ใดสนใจฝ่าวมาเอาทบทวนราคาอีกกันนะ ทบทวนราคาอีกกันนะ ทบทวนราคาอีกกันนะเท่าไหร่ก็ดี
33,000
โอ้33เนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อมึงหันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยต้นน้อยๆนึงเนาะมันคือแห้งเด้เนาะโอ้ย
ถามซื้อกล้วยหน่อย ต่อหลานหน่อยหนึงบ่เป็นหยังดอก
คุยกับเพื่อน
โอ้เพิ่นกำลังมีโทรศัพท์อ้าว ขอบคุณหลายๆหมานครับผมย่างต่อพี่น้องว่าเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเมื่อนี่เกิดอุบัติเหตุจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับ มาแต่ไสเนาะลูก
มาตะม่วงครับ
มาตาม่วง30อำเภอม่วง30บุญราชธานีได้กันหาชาลี่มาพี่น้องสองตัวสองหนุ่มเนาะสองหนุ่มหน่อยพี่น้องสองหนุ่มหน่อยงามงามเลยพี่น้องงามอีหลีพี่น้องพูดอ่ะ งามของตัวต้นโตก็ดีดีพี่น้องพูดอ่ะต้นโตดีทั้งสองตัวพี่น้องนั่นก็ดีเปิดไล่อะไรจังไหนลูก
คู่เลยครับ
เป็นเท่าไหร่
27ครับ
27คู่นี่พี่น้องถือตัวละหมื่นนิดๆพี่น้อง13,000กว่าๆเนาะ27เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยเมืองงามต้นโตดีเพิ่นเลี้ยงจังไดมางามเด้พี่น้องต้นโตดีต้นนั้นก็ดีพี่น้องสูสีกันแต่ว่าเพิ่นเปิดใส่กันเป็นคู่เด้พี่น้อง27 2ตัวแข้งขาดีพี่น้องหน้าตาดีหน้าตารอเพิ่นมาจากม่วง30เอามาต้อนพ่อแม่พี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดได้เลยมันงามทั้งสอง อำเภอม่วงได้ควายงามมากพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
099ครับ
099
330
330
7003
7003พี่น้องผู้ใดสนใจฝ่ากโทรมาต่อรองเพิ่นใดพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆลูกมันมาหันครับผม ควายงามหลายพี่น้องโตบักใหญ่เพิ่นจึงใดของผู้ใดน้อนี่เพิ่นคือผูกไว้งามจ้ะพี่น้อง อุ้ยแม่บักใหญ่มันคือใหญ่ค่ะเด้สายมูหลาเด้พี่น้องพูดล่ะควายใหญ่ควายงามของเพิ่นพี่น้อง ปาดพี่น้องเบิ่งซื่อๆได้เจ้าของเพิ่นผูกไว้พี่น้องพูดล่ะควายใหญ่สายมูหลาพี่น้องพูดล่ะใหญ่อีหลีสูงเทอเลอสายมูหลา ใหญ่ ของผู้ใดเนาะ มางามแท้เนาะพูดล่ะใหญ่ครับ เพิ่นฮู้บ่ลูกของผู้ใดนี่
บ่ครับ
บ่ฮู้เนาะอุ้ยง่ายงามอีหลีพูดล่ะสายมูหลาเนาะตัวนี้เนาะบักใหญ่เลยพี่น้องเฮ้อ ปาดของผู้ใดเฮ้อ ของ โอ้ของพ่อของห้อยโองจากบ้านร่องน้ำคุณเพิ่นไปใส่ล่ะเพิ่นยางแว่ๆมันนี่มึงหั่นนี่ เพิ่นไปทางไหนวะ90,000ปาดแต่ว่าเพิ่นหูราคาเนาะ90,000 90,000เด้พี่น้องตัวนี้ของห้อยโองคอกโองซิ่งบ้านร่องน้ำขุนตะการพืชผลเพิ่นได้มา มีแต่ของเพิ่นเบิดละเบิ่งส่งนี่เพิ่นนะมันใหญ่ของเพิ่นค่ายดังพี่น้องจากตะการพืชผลเอายางต่อพี่น้องให้เบิ่งซื่อๆได้พี่น้องบ่ฮู้ราคา มาเบิ่งควายงามทางนอก อ่ะสิปิดคลิปทางนอกพี่น้องมื้อนี้ฟ้าวพี่น้องฟ้าวไป ขออนุญาตพาไปเด้อ เอ้า มาฉลองกับหอยสอน
ครับ
<laughs>
ส่งผู้บ่าวไปเวียดแล้วครับ
ส่งผู้บ่าวออกนอกแล้วเพิ่นว่าหอยสอนเอาไปนอกเลยออกเวียดเลย
บอกพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ
อู้ย
เวียดนี่ซุมือนี่
เออ
อยู่ที่ราคา 85,000 บาท
โอ้ 80,000นะปะ
กล้วย 5 ปีลูกเบิ้มพันล้านครับตัวเนี้ย
โอ้บักใหญ่เดี๋ยวนี้สิส่งออกนอกแล้ว
แม่นครับ
ไปอินเทรนอยู่นอกแล้วอยู่เวียดนามแล้วพี่น้อง
สูงอยู่
โอ
153สมัย้นั้นแสนเตือนก็เอาไปอยู่ 140,000 ครับ
ย โอ้ โอ้ย เดี๋ยวนี้ได้8
กล้วยเชื่องนิสัยดีแต่ผมบ่ไหวแบกค่าน้ำมัน
เนาะงามแกงกาดิ <laughs> หมานหมานเด้อพอสอนเด้อโอ้ยเพิ่นได้ขายเพิ่นหมานแล้วพี่น้องงามๆอ้าวขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะ
ครับผมจ้า เอาไปเฮ็ดบินเฮ็ดไป
อย่างต่อ มาทางห้อยหมูห้อยซ่าทางพี่น้องห้อยหมูได้จึงได้มาไปทักทายเพิ่น ไปทักทายกับห้อยหมูเบิ่งพี่น้อง หมานแล้วบ่ห้อยหมู
บ่ว่าสิซื้อตัวนี้
โอ้เพิ่นกำลังเบิ่งเพิ่นกำลังสนใจอยู่ห้อยหมูกำลังสนใจ
สิซื้อต่อแก้วอะมันเขา
โอ้ <laughs> เข้าได้มาแล้ว
มันเดียวมันเดียว16,000
โอ้ แสดงว่าเขาได้มาถึงเนาะ
ฉันซื้ออยู่นี่แหละ
โอ้ซื้ออยู่นี่ล่ะติ น่าสนใจเขา
มัน กล้วยจังซี่เด้มันสิใหญ่นี่กล้วย
โอ้แน่เห็นบ่สายตาเขามันแทงออกเนาะแน่ห้อยหมู
เขาโดนเขามันแทงออก
เพิ่นบอกลักษณะมันสิใหญ่ไปหน้าเพิ่นว่า
เอ้ยบุญ
พูดน่ะโอ้หน้าตาตนโตนี่พูดน่ะเพิ่นสิขาย16เท่านั้น นั่นโอ้เบิ่งอันนี้เขาเนาะ พูดน่ะ โอ้อ่องข้อชัดเจนดีเนาะแข้งขาดีเนาะ
อัตลักษณ์มัน เบ้าตีนเลยเบ้าตีนมันก็ใหญ่ดี
น่ะ
มันเขินดีซั่นดอก
เป็นตาต่อรองเป็นตาใดกำไรสายตานายห้อยพี่น้องนี่คือสายตานายห้อยเพิ่นเบิ่งไว้เป็นตาเอาไปต่อยอดเป็นตาไปไกลอนาคตใดเพิ่นว่า
มันใหญ่กว่าตัวนี้ก็แล้วกันล่ะกล้วยนี่
เนาะ โอ้สีสันก็ดีพุ่นน่ะนี่หน้าตาห้อยหมู
กล้วยตกน้ำเลี้ยง
มานแล้วบ่มื้อนี้มานแล้วบ่
บ่ทันได้ขายหยัง
บ่ทันขายเนาะอยู่ไสล่ะของห้อยหมู
แท่งดังแท่ง
เขาแทงลึก
ไม่
โอ้
ไปตัวตีตัวแดนเส้นบางใหญ่
ไปแทงบ่ถึกหม่อง โอ้น่ะเห็นบ่เป็นนายห้อยเบิ่งคันแม่นเฮาบ่ได้เบิ่งเด้พี่น้องเพิ่นเบิ่งค่าๆเพิ่นเบิ่งนะ <laughs> อ้าวมันหมานเด้อห้อยหมูเด้อมันหมานครับผม
ให้เขาเยอะนี่พวกนี้เขาพวกนี้เป็นตะเลียงตะเลียง
ของผู้ใด
ของห้อยพ้น
โอ้ยของห้อยพ่นผู้น่ะ
เมื่อเงาบัดเงาครับ
โอ้เนาะของห้อยพ่นพี่น้องงามงามห้อยหมูกำลังสนใจลูกกำลังกินนมอยู่พี่น้องผู้น่ะ
โอ้ยวางเดือนเหรอ
อันขึ้นหัวขายได้เดี๋ยวนี้อันจะมาโพดเด้ห้อยพ่นขึ้นหัวขายควาย
ขึ้นหัว เอ้า
เป้ย
มันก็เตะลูกออกโอ้ยนี่
โอ้ยพี่น้อง
เลี้ยงลูกบ่ดี
ลูกภูบ่นี่
เลี้ยงลูกบ่ดี
เอ้าคือกินนม
มันหนหวย
มันนุ่นหัว <laughs> มันนุ่นหวยหอยพ่นบ่จัก <laughs> ตัวนั้นแม่นอยู่บ่หอยพ่น
ขายแล้ว
บักใหญ่แม่นอยู่บ่ขายแล้วอันคมนี่เท่าไหร่หอยพ่น
53,000
53หอยพ่นเปิดไว้พี่น้องแม่บักใหญ่กับลูกชายนี่53เดี๋ยวเพิ่นเปิดไว้พี่น้องรุดได้บักหลายต่อรองได้อันสมาสัมภายที่เปิดอันง่อยอันหัวขายได้หลายได้กำไรดีแล้วว่าซั่นเพิ่นเลยสำบายใจเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรหอยพ่น
094
094 175
175 0401
0401 53นี่พี่น้องแม่ลูกเพิ่นเปิดไว้ลูกชายงามงามลูกชายรอครับ
เล่าตัด
พูดอ่ะเนาะงามอีหลีพี่น้องแม่บักใหญ่
เป็นถ่ายเลย
แม่เพิ่นสูงได้เกือบ140สูสีแต่ว่าลูกชายงามพี่น้องงามดีเลี่ยมโตดีโพนดีอ่ะ มันหมานเด้อหอยพ่นเด้อขอบคุณหลายอ่ะ พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรออกมาโซนนอกเลยพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ฟ้าวมีภารกิจย่างไปนำได้สิกลับบ้านนะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องแน่ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อเอามามาครับมามามา มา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 ควายเพิ่นเสียไปส่งคอกแล้วไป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 หมานกันแล้วเนาะหมานกันแล้วไปส่งคอกแล้วเอ้า ห้อยหน่อยหัวตามาบ่พ่อหน่อย พ่อหน่อยหัวตามาซะบ่ โอ้ขายเบิดแล้วเพิ่นมาเบิ่งซื่อๆอ่ะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็ขอฝากอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ